สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ วันนี้มีเมนูมานำเสนอ
อืม อืม ผัดฟักทองอร่อยมาก
โอ้ย ผัดฟักทองใส่ไข่ใส่ใบโหระพานะคะ วันนี้กินกับได้ยินเสียงฝนตกไหมคะ วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ
โหระพาไม่หอม
แล้วก็คั่วกระดูกหมูอ่อนใส่ฟักทองเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ แล้วมีหมูสามชั้นด้วยค่ะ วันนี้ก็ทำเองนะคะ กับข้าวเหมือนเดิมทุกวันแล้วก็มีสตอนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย
ของโปรด
<laughs> ฟักทองนี่มาจากอีสานนะคะ พอดีคน ที่เฟด นาตีนะคะเขาเอามาให้จากอีสานสองลูก แล้วก็แบ่งกับยายคนละลูกนะคะ
ที่อะไรวะเดี๋ยวก่อน
มาจากเอ่ออีส
ติ๋ม
พี่ติ๋มนะคะ แต่ว่าจังหวัดอีสานแต่ว่าไม่รู้ว่าจังหวัดอะไรนะคะ
พี่ติ๋ม
แล้วก็ ฟักทองเขานะ โอ้โหเนื้อดี
ฟักทองอร่อยจริงเขาจะมากี่ลูกอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาให้เรามาสองลูกแบ่งกับยายคนละลูก แล้วก็มีมะขามหวานด้วยนะ <laughs> อันนี้โบวี่กินแล้วก็ใส่ไว้ในนี้นะคะ มาจากน่านเขาส่งให้แม่การนะคะ แม่การก็เลยเรียกให้ไปเอาค่ะ
นาน้อย บ้านจูน
มาจากนานน้อยบ้านมาดามเขานะคะ
มาถามเขาปลูกมะขามเล่น
มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ก็กับข้าวก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะทำแค่สองอย่างให้คุณแม่ทานนะคะ ข้าวเช้าคุณแม่ก็ทานจะบ่าย สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ๆอืม
อีกสี่นาทีก็ครึ่ง
แม่ไปซื้อกาแฟแล้วไปจ่ายตลาดกันมานะ
ข้าวเช้าก็กิน
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
ฝนมันตก ตกแต่เช้าวันนี้ ก็เลย มีเมนูฟักทองก็ก็ทำฟักทองนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ อากาศก็จะดีหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ แถวไหนที่ไหนฝนตกบ้างคะ นี่นะคะ เยอะมาก ร้อนๆเลย ทำเสร็จก็กินเลย ที่นี่ ถนัดแบบว่าทำเสร็จแล้วก็ทานเลยนะคะ ร้อนๆ กระดูกอ่อนเขาสวยสวย ซื้อกระดูกอ่อนมาครึ่งโล ครึ่งโลกว่า โลละร้อยเก้าสิบ เพราะคุณแม่ทานคนเดียวนะ
อร่อยมาก
อืม ถูกใจ
วันนี้เซ็กซี่ไหม
<laughs>
อยากลดหุ่นลดไม่ได้หรอกเรื่องกินอย่างเงี้ย
ตอบ ตอบไม่ได้ค่ะ ต้องถามพี่ๆผู้น่ารักใน
สตอจินตนา
คุณแม่เขาก็จะชอบทานนะคะ
สตอนี่ชอบมาก ถ้ารสชาติแบบนี้นะ
อืม
ถ้าขมๆไม่เอาเหม็นๆเนี่ย นี่มันไม่เหม็นอ่ะ
ก็สตอบ้านๆ ยังแก่ไม่เต็มที่เลยมั้ง หรือแก่เต็มที่แล้ว
อืมยังไม่สุกยังไม่แก่เต็มที่
เราก็ไม่รู้อะเนาะ
สตอที่ไหนก็สู้สตอนครไม่ได้ที่ใต้
อืม
เคยอยู่นครนายกแล้วไปซื้อกับแม่อร่อย
อุ้ยมันมีด้วยเหรอนครนายกบางคนก็ยัง
ที่เราขึ้นสาริกาเขาบอกสตอเขาอะ
อ๋อนั่นสตอป่า บางคนก็ยังไม่รู้จักเลยนะ <laughs> สตออะต้นมันอะ
ไม่อร่อยเลย
แต่ยอดมันก็อร่อยนะคะ
ตอนซื้อที่นครนายกไม่อร่อย
สตอป่า
ขึ้นไปน้ำตกสาริกามีขายแล้วเออซื้อดูดิ เราไปอยู่นครนายก รสชาติโอ้โหกินไม่ได้ค่ะ แล้วดูของที่ใต้ดิ
โอ้ยมือสั่นมือสั่น <laughs>
อืม ขาหมูสามชั้นชอบ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม
ขอบคุณนะคะ
เพราะว่ามือสั่นไม่รู้เป็นอะไร หิวข้าว
หิวเหรอ หิวหิวหิวกินข้าวก่อนลูกไป
<laughs> หิวข้าวแล้วพอมือสั่นแล้วมันจะไม่น่ารักนะคะ
เออหิวข้าวกินข้าวก่อน
คลิปนี้ก็ขอปิดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ